โย ฮ
ตั้งเสียง
เทียบเสียง
อย่างนี้ไม่เข้าครับเอาปากอมนี่ดีกว่า เอาปากอม รู้จักเขาหรือยังล่ะ
มาจากไหนล่ะครับ
เขาชื่ออะไรคุณรู้ไหมเขาเป็นนักฟุตบอลน้องเปเป้
แล้วเขาชื่ออะไรครับ
ชื่อเปเป้ฮะ
เดี๋ยวแล้วมาจากอเมริกาเลยครับ
ไอ้ไม่ใช่อเมริกา
ที่ไหนครับ
ลำลูกกานี่เอง
มีผลอยู่ที่
มันไปตีบเอาเส้นนี้ค่ะ
เหมือนสายไฟ
ประทานโทษมันไม่ใช่ว่า เป็นโรคอย่างเดียวเขาเป็นทั้งขอโทษนะฮะเบาหวานด้วย
โอ้
นะฮะ
แล้วอะไรครับ
แล้วก็เป็นอัมพาตเส้นโลหิตในสมองแตกนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็โรคตอแหลเขาแทรกแซง ทำไมนะชอบทำอย่างนี้ เราเป็นผัวเมียหยอกที่บ้าน
อย่าทะเลาะ
บ้านะมาว่าฉันผัวเมียอะไรกันทุเรศทุเรศที่สุดไอ้หัวกะโหลกควาย
ยาแก้แลกค่ะยาแก้แลกใครต้องการยาแก้แลกบ้างคุณต้องการยาแก้แลกใช่ไหม
เราอยากจะร้องเพลงใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
งั้นขึ้นไปร้องได้เลย
ฮะ
เพลงอะไรก็ได้ต้องอย่าหยุดนะ
จริงหรือเปล่า
ตามมา
อุ้ยแหมเลยร้องเพลงเลี้ยวลีใจเลี้ยวก่อนเอาถังวางไว้นี่ก่อนคุณจะให้ร้องเพลงเหรอคะร้องเพลงอะไรลีฮะอุ้ยใจจริงไหลร้องเพลงเลย
มาสิมา
ดีใจจัง
ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายต่อไปนี้คุณม่วย นักร้องรับเชิญของเรา จะได้ร้องเพลง อะไรก็ได้ ให้ท่านฟังเพลินๆก่อนจะถึงฟลอร์โชว์อันยิ่งใหญ่ของเรา
อายจัง ลุงกีบังเลงไล่แล้วค่ะ
ชูสี ชูสีจูจีจูจี เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีดูฟรีฟรีไม่ต้องเสียอัด ชูสีมาแล้วเจ้าค่ะ จำแจ้วตามแนวถนัด ร่วมทีมกันจัดดาวตลกให้ความสำราญ ชูสี ชูสีจูดีจูดี เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีดูฟรีฟรีไม่ต้องเสียอัด ชูสีจูจียุคใหม่เรื่องร้องไห้ไม่สันทัด เรื่องตลกแน่ชะมัด สีถนัดมาตั้งแต่เด็กๆ ชูสี ชูสีจูจีจูจี เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี ดูฟรีฟรีไม่ต้องเสียอัด ชูสีมีเรื่องสนุก เรื่องทุกข์นั้นเบื่อชะมัด เรื่องฮาฮากันสะบัด ไปนอนหลับยังว่าหลับ ชูสี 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 เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี ดูฟรีฟรีไม่ต้องเสียอัด